ตั้งใจ
สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งนะครับใน รายการ มายคราฟ เฟิร์สฟาร์ม ตอนที่สามนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นตอนสุดท้ายที่ผมต้องขายนะคะ เพราะเดี๋ยวผมก็ต้องไปถ่ายคลิปอื่นอีกนะฮะ ก็คือคลิป Minecraft นี่แหละครับ นี่นะครับ กดไลค์กันครับเนี่ย อันนี้คือตอนสุดท้ายนะครับเราอยากถ่ายนานหน่อย ทำที่นอนด้วยนะ คุณฟาร์มเฮาครับห้ามฆ่าครับมานี่เลยครับ เราเอาบ้านอันไหนดีครับ อันนี้นะ
คุณเรือครับผมไม่เก่งคุณเลยครับ
ยาก คุณเห็นผมไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เห็นผมไหม
ไม่เห็น
เดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวผมจะไปตีคุณนะ คุณอยู่นี่นี่ห้ามค่ะ โอ้คุณฟาร์มแหม
โอ้ครับขอโทษครับขอโทษ
มานี่เห็นผมไหม
เห็น อยู่ด้านหลังคุณครับ
มานี่ นี่คือบ้านเรา
นี่นะ
หรือว่าจะเอาบ้านอะไร ใหญ่กว่านี้
วันนี้ใช่ไหมครับ
เอาบ้านนี้แหละครับ เฮ้ยประตูไม่มีครับ นั่นเรา
มีนะครับ
อันนี้ชุมชนเก่าของเราอะเราจะ คงจะได้ บ้านหลังนี้จริงๆนะครับคุณฟาร์มเฮาเข้ามาเลยครับ
ฟังผมครับด้วยครับคุณเบิร์ต
คุณปิดประตูก่อนดีครับ
งงมากเลย
เราจะไม่มีที่นอนนะครับ เราจะนอนเป็นบางครั้งโอเคไหมครับ แต่ว่าครั้งนี้เราต้องไม่นอนฮะ ว้า ฟาร์มเฮาครับ ตัดต้นไม้ดิไปตัดต้นไม้ด่วน
ผมว่าพี่มาครับ
ฮะ
ผมมีไลน์ครับ
เอามาดิครับ
เอาจีช่วยครับ
เอา เอาหนึ่งชุดก็พอแล้ว
หนึ่งมาครับ
โอ้ยเอาสาม เอาหกอันครับ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม ห้าหกมาครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปครับ
ขนแกะ จะมัน
หลับก่อนนะครับ เบิร์ด
ไม่หลับฮะเราอยาก จับตามองซอมบี้คืนชีพนะ กดอันนี้ออกก่อน เอาคุณฟาร์มเฮาส์ผมทำมาสามเตียงนะ เอาเผื่อคุณบูมมานะครับ คุณฟาร์มเฮาส์เราจับตามองซอมบี้นะครับ ไม่ใช่มารับ ตื่น
เขา ไม่ได้งง
ปิดประตูหรือยังนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ
ไปแล้วโอ้ยเว้ย
โอ้
อ่านเดียวแล้วผมพิจารณา ผมจะลำบาก ผมจะเกียร์นะ
พอเราไปตัดอันนั้นกันเถอะ คุณเอาที่ปลูกมาไหมป่ะ เราไปปลูกกันเถอะ เราปลูกต้นไม้กันด้วย
ผมไม่มีที่ปูครับ
ป่ะคุณฟาร์ม
มีครับ
เอามันฝรั่ง ปลูกเหมือนเดิมด้วยนะครับ
เวอร์ปู
จะปลูกเสร็จแล้วฮะ
เบิร์ดปูความนั้นเนี่ย
เพื่อเป็นกับข้าวนะฮะ แล้วเราจะไม่มีกับข้าวกิน
มากกว่าครับ เบิร์ด
เรายังไม่เจอซอมบี้เลยนะ เพราะผมปอปอ ซอมบี้คืนชีพ
นั่นคือเหยื่อ ในเมือง ครับ
แย่ เราไปล่อซอมบี้กันผมไปล่อซอมบี้ก่อนนะครับ
ผมไม่มาบ้านผมครับ ผมไม่มาบ้านดีเลยครับ
เปิดเปิดประตูแล้วครับ เฮ้ยไม่ต้องปิด
อะไรครับ ผมเพื่อผมหัวดูมอมมี่นะครับ เอฟซีครับ เฟิร์สผมขอดูมอมมี่นะครับ หลักเปิดปะ
ไม่หลับครับ อ๋อผมรู้แล้วครับทำยังไงเดี๋ยวก่อน เฮ้ยคนนี้ก่อนคุณฟาร์ม ขุดกล่องครับ มาวาง โอเค จะได้ไม่เกะกะดีนะครับ เฮ้ยทำอะไรอยู่ล่ะครับ
คุณฟาร์มน้องขยันมากเลยนะครับ
ผมขยันตามนะฮะ ผมมีแค่สิบห้าอันเอง ผมเจอมันฝรั่งพิษด้วยครับ
เมื่อจะทราบแม่
อาหารหน้าหม่ำ
คีปเปอ
เฮ้ยหนี
ร์
มาทางผม
Creeper Creeper เว้ยเว้ยกูเบอร์ก็ให้เลยครับ creeper มาอยู่หน้าบ้านแล้วครับ
ไม่เห็นมีนะครับ
ดูผมดูครับ นั่งครับ
ไหน
Creeper เลย
โอ้มันอยู่ไกลครับโอ้โห
มันมันอยู่ข้างๆเรา
มันมันอยู่ใกล้เลยครับโอ้โห โอเคนะฮะ
มันอยู่ใกล้เราเลย
โอเคแล้วเรานอนกันเถอะครับคุณฟาง
Creeper มาอยู่เลย
เฮ้ยซอมบี้นะเราต้องพิชิต ให้ได้ก่อนนะ โอเค พร้อมสู้ไหม
พร้อมครับ ยังไม่ออก
อะไรอยู่หลังพ่ออืม
Creeper อยู่หน้าบ้าน
นอนได้เร็วนอน
Creeper อยู่อย่างบ้านครับ Creeper อยู่อย่างบ้าน
นอนก่อนเร็ว สวัสดีครับแล้วเราขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับกดไลค์ด้วยนะครับขอบ